เสด็จนะคะ ทรงพระเจริญ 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 โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ นี่นั่งอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า ทรงพระเจริญ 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 โอ้ยมือสั่น ทรงพระเจริญ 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 ทรงท่านนั่งรถค่ะ ทรงพระเจริญ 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 นี่เป็นบุญของตุ๊กซ่านะคะที่ได้มารับเสด็จทั้งสี่พระองค์นะคะ ทรงพระเจริญ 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 พระราชินี พระราชินีงามมากเพคะ ในหลวง รักในหลวงนะคะ ทรงพระเจริญ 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 ในหลวง รักในหลวงนะคะ ในหลวง ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ รักพระองค์นะคะ เจ้าคุณพระ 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 ในหลวง ในหลวง เจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระ ในหลวงพระราชินี ทรงพระเจริญค่ะทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญ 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 รักในหลวงนะคะ รักในหลวงนะคะ รักพระราชินีนะคะ รักพระราชินีนะคะ รักในหลวงนะคะ รักเจ้าคุณพระนะคะ รักพระองค์พานะคะ รักทุกพระองค์นะเจ้าค่ะ รักในหลวงนะคะ ขอให้พระองค์ทรงมีพระราชนามัยที่แข็งแรงนะคะ รักในหลวงนะคะ เจ้าคุณพระ โอ้ยพระองค์พาใกล้มากค่ะทุกคนค่ะ โอ้นี่แบบ พระองค์ทรงพระเมตตามากนะคะก็มีประชาชนนะคะที่อยากจะไปใกล้ชิดพระองค์นะคะทุกคนก็แบบว่าอยากจะให้พระองค์เซ็นกระดาษเซ็นพระนามาภิไธยนะคะ ทุกคนก็แบบว่าไปลุมกันหมดนะคะ ทุกคนไปลุมกันหมด พระราชินีพระราชินีรักนะคะ งามมากเลยค่ะ พระราชินีรักพระราชินีนะคะ รักในหลวงนะคะ รักในหลวงนะคะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ
เดี๋ยวท่านเสด็จต่อนะครับขอความกรุณาครับ
รักคุณพระนะคะ รักท่านเจ้าคุณนะคะ รักในหลวงนะคะรักพระราชินีนะคะ รักพระองค์พานะคะรักพระองค์พานะคะ รักทุกพระองค์นะเจ้าค่ะ ทรงพระเจริญนะคะ โอ้เป็นบุญเหลือเกิน เป็นบุญเหลือเกิน ในหลวงรักพระองค์นะคะเจ้าคุณพระงามมากค่ะ เจ้าคุณพระงามมากค่ะ งามมากค่ะในหลวงพระองค์พา ในหลวงรักนะเจ้าค่ะ ในหลวง อุ้ย
ท่านก็อย่าไปลุมท่านมาก
รักในหลวงนะคะ ขอพระองค์ทรงพระมีพระทัยที่แข็งแรงนะเจ้าค่ะ
รักท่านก็อย่าไปลุมท่านมากนะเลยลมอากาศ
โอ้ โห
ขอพระองค์ทรงพระเจริญท่านเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ รักพระองค์นะเจ้าค่ะ
ท่านก็อย่าลุมท่านมากเลยเราท่านเหนื่อย
รักพระองค์นะคะ รักพระองค์นะคะ
ทรงพระเจริญค่ะ
รักพระองค์มากนะคะ
ปล่อยท่านไปทำมังเด้อท่านเหนื่อยอ่ะ
พระองค์ทรงพระหล่อมาก เพคะ พระองค์ทรงพระหล่อมากเพคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะเจ้าค่ะ
เท่มากเจ้า พระองค์พระองค์ทรงพระหล่อมากเพคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะขอพระองค์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะแข็งแรงนะเพคะ
โอ้ยตายแล้ว
เจ้าคุณพระเจ้าค่ะ เจ้าคุณพระงามมากเจ้าค่ะผ้าแพรวางามมากเจ้าค่ะหนูเป็นคนกาฬสินธุ์เจ้าค่ะ หนูทำคลิปเจ้าคุณพระอยู่นะเจ้าค่ะ took zaa ค่ะ YouTube กาญจนาวดี
พระเจริญขอพระองค์ทรงพระเจริญนะ
โอ้ย เจ้าคุณพระ หนูเป็น หนูเป็นกำลังใจให้เจ้าคุณพระนะคะ เอฟ ซี ฝากความรักมานะเจ้าค่ะ บอกว่ามา รักพระองค์นะเจ้าค่ะ โอ้ย โอ้ย ทรงพระเจริญเพคะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ทรง ขอ
ได้ค่ะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวข้างหลังมีแถวข้าราชการครับ
ขอขอโทษนะคะโอ๊ยขอโทษนะคะเดี๋ยวขอขอลุกก่อนนะคะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอโทษ
ครับเดี๋ยว
ขอโทษนะคะ